สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan ครับผม ตลาดนะครับจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ หลายๆคนนะครับคิดว่าตลาดเนี่ยกลับตัวหรือยังนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูนะครับว่าตอนนี้ Bitcoin เป็นยังไงบ้าง แล้วก็สภาวะตลาดโดยรวมของคริปโตเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ และประเด็นสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสัก สองสามเหรียญแล้วกันนะนะครับว่า จุดตรงไหนนะครับที่มันกลับตัวแล้วก็สามารถที่จะดันขึ้นอีกได้หรือเปล่าเนาะนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่านะครับผม อ่ะนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้อง ยกเครดิตนะครับให้กับนะครับเนื้อหาของ อันนี้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมจะเอาเนื้อหาในส่วนหนึ่งของคอร์ส The Ultimate นะครับที่ผมได้ทำไว้เนี่ยนะครับให้เอามานะครับในการวางแผนเทรดนะนะครับต้องขอยกเครดิตให้กับคอร์ส The Ultimate Crypto Trading เวอร์ชันที่สองนะครับผมเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่สองแล้วนะนะครับที่ผมอัปเดตให้กับนักเรียนฟรีเนาะนะครับผมอ่ะนะครับนี่คือผมขอเครดิตนะนะครับอ่ะทีนี้ครับผมที่เรามาดูกันดีกว่านะครับ ในปัจจุบันตอนนี้ Bitcoin นะครับใน Time Frame Day เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยนะครับมันยังคงติดอยู่ใน Supply Zone ที่สำคัญอยู่นะนะครับอ่ะผมจะให้ดู นี่คือ Supply Zone นะครับของ Day ฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin ทะลุชุดนี้ได้นะครับ คือกรอบของเขาเนี่ยราคาปัจจุบันที่ สองหมื่นสองพัน ใช่ไหม กรอบบนสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณราคา สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ถ้าทะลุได้ปุ๊บเนี่ย target ของเขาจะขึ้นไปที่ target หนึ่งคือ สองหมื่นหกพัน ครับ target ที่สองที่ผมมองไว้เลยนะครับผมจะขึ้นไปที่ประมาณ สอง สองหมื่นแปดพัน และพุ่งทะยานสู่ สามหมื่น ครับ ฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าชุดนี้ใกล้แล้วนะครับอีกนิดเดียวใน time frame เล็กเนี่ยมันบ่งบอกถึงราคา Bitcoin อ่ะจะพุ่งเร็วๆนี้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูข้างในอีกทีนึงนะครับแต่ว่าใน time frame day เนี่ยครับทรงมาดีละทรงมาดีละถ้า day ปิดเต็มได้นะ ลุ้นอย่างเดียวนะครับขอให้ day อ่ะปิดเต็มได้ ซึ่ง day เนี่ยจะปิดอีกประมาณสิบห้าชั่วโมงนะครับหรือวันพรุ่งนี้อ่ะนะครับวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็ปิดแท่ง day ถ้าปิดเต็มแท่งนะได้นะครับ โอกาสที่ชุดนี้จะทะลุเนี่ย สูงมาก นะครับ target ถัดไปก็ตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับโอเคทีนี้นะครับเนื้อหาเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วก็คือว่าโซนปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ supply zone ของ time frame day นะครับ Bitcoin ซึ่งดูแค่ Bitcoin เหรียญเดียวเนี่ยคุมทั้งตลาดนะครับเดี๋ยวผมจะดู Bitcoin เหรียญแรกก่อนนะครับอ่ะทีนี้ Bitcoin ณปัจจุบันเนี่ยติด day ละแล้วพอเรามาดู time frame สี่ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นอย่างหนึ่งครับก็คือว่า สังเกตเลยนะนะครับสังเกตเลยนะ ครั้งนี้นะครับครั้งนี้ที่เขาขึ้นมาเนี่ยนะครับ ที่เขาขึ้นมานะเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยนะครับปิดเต็ม อันเนี้ยปิดเต็มก็จริงนะ ทุกคนดูสถานะตอนนี้กับสถานะตอนนี้ต่างกันนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ราคาชุดนี้ขึ้นมาเขามาใช้ของฝั่งนี้ครับ เท่ากับว่าอันเนี้ยถูกใช้แล้ว และครั้งเนี้ยที่ดันขึ้นมาและปิดเต็มลึกกว่าเดิมสังเกตนะ ปิดเต็มแท่งและเข้าไปลึกกว่าเดิมนะครับ แล้วครั้งนี้ใช้ครั้งที่สองแล้วนะครับ เท่ากับว่าอะไรครับ เท่ากับว่าราคาในโซน supply zone เนี่ยนะครับ ถ้าผมนับเอาจริงๆเลยนะ ถ้านับ ถ้านับแบบทั้ง ทั้งขอบล่างแล้วก็เข้าไปข้างในกรอบเนี่ย เราจะเห็นว่าชุดนี้ถูกใช้ไปทั้งหมดหนึ่งครั้ง และแตะวันนี้สองครั้งที่สองนะ คือแตะขอบล่าง ครั้งที่สามเข้าไปข้างใน ครั้งที่สี่ครับ และครั้งนี้เขาอะไรครับ ยกมาด้วยครับ เท่ากับว่าอะไรครับ นี่คือการยกของเขาครับ ก็คือยก low high low high แล้วก็ low และกำลังที่จะดัน high ขึ้นอีก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดัน high ขึ้นอีกครับ โอ้โห บอกเลยครับว่า ใน สี่ ชั่วโมงครับ กลับตัวเป็นขาขึ้นเต็มตัวครับ ฉะนั้นคือใกล้แล้วครับ ลุ้นอย่างเดียวนะครับ อย่าให้ Bitcoin ร่วงลงมาเกินครึ่งแท่งของที่เขาลงที่เขาขึ้นมาเนี่ย ขออย่างเดียว ขออย่าให้ร่วงเกินครึ่งแท่งครับ หรือ Day ปิดเต็มให้ได้ ถ้า Day ปิดเต็มได้นี่โอ้โหโล่งแล้วครับ ก็มีโอกาสไปต่อสูง คือมีคาดการณ์คือสูงมากนะครับ ไปต่อใน step ถัดไปคือ สองหมื่นหกพัน นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ แล้วราคาจุดนี้มันมาจากอะไรครับ ตามหลักเทคนิคนะครับของ The Ultimate เมื่อกี้ที่ที่ผมให้นะครับ เครดิตของคอร์สเมื่อสักครู่นี้นะครับ ราคามันมาจาก Demand Zone ของฝั่งนี้ครับ และมาจาก pattern ของ คิว เอ็ม ฝั่งนี้ครับ Pattern คิว เอ็ม นะครับ ก็คือ Pattern เอ่อซึ่งผมได้ทำวิดีโอไว้ให้ไปแล้วนะนะครับ เดี๋ยวเอ่อตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการทำวิดีโออีกหลายๆตัวเลยนะครับ ที่มาอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับ คิว เอ็ม คืออะไรนะนะครับ ซึ่ง คิว เอ็ม เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อหานะครับ ในในคอร์ส Ultimate ที่ผมได้ให้เครดิตไปสักเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยนะครับ ราคามันมาติดตรงนี้นะครับ ด้วย action อะไรบางอย่างนะครับ ด้วย action แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยราคาดีดตัวขึ้นไปเลย และปัจจุบันเนี้ยนะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ยังไม่ปิดแท่งนะ ทิ้งไส้แล้วนะครับ มันชนไส้เดิมพอดีเป๊ะเลย ฉะนั้นนะครับลุ้นอย่างเดียวคือให้ดันให้ได้ครับ ถ้าดันได้เมื่อไหร่ปุ๊บนี่โอ้โหไปกันสวยๆเลยครับ จะฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับ อ่ะแล้วปัจจุบันตอนนี้ทำ frame เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า แล้วก็ เอ็ม หนึ่ง เลยนะครับ ถูกราคา demand เนี่ยดันอยู่ครับ ฉะนั้นคือขอให้เขาดันให้ได้ครับ ขอให้เขาดันให้ได้ อย่าให้หลุดเด็ดขาด อย่าให้หลุด ถ้าไม่หลุดนะ จะดันไปต่ออีกเรื่อยๆครับ และ target ถัดไปคือ สองหมื่นหกพัน แต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาจะย่อพักตัวครับ และย่อพักตัวมาที่ตรงไหนครับ ก็จะมีโอกาสที่จะมาที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย และลึกสุดก็คือ สองหมื่นหนึ่งร้อย ครับ ไอ้ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ มาประมาณช่วงนี้ แล้วค่อยกลับตัวขึ้นไปใหม่ แต่ถ้าทะลุตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ราคาบิตคอยน์ก็จะร่วงหล่นกลับไปนะครับ สักครึ่งหนึ่ง หรืออาจจะกลับไปที่บริเวณ low นี้เลยนะครับ คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นคือเนี่ยครับ เหตุผลว่าทำไมผมถึงอยากให้ราคาบิตคอยน์เนี่ย ใน day เนี่ยมันปิดเต็มแท่ง และมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ พอถ้ามีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องครับ มันก็ยังคงอยู่ supply zone ของ day อยู่ แล้วก็ซึ่งอะไรครับ ถ้าไม่ปิดมันก็จะร่วงหล่นไปอีก ฉะนั้นคำถามที่เมื่อกี้ที่บอกว่า Bitcoin จะกลับตัวไหมนะครับ หรือจะไปต่อหรือเปล่า นี่คือจุดวัดใจของเขาครับ โอเคไหม ซึ่งจุดวัดใจของเขาเนี่ยเหลืออีกแค่ อีกแค่กี่เปอร์เซ็นต์เอง อีกแค่ห้า ผมตีเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้วนแล้วกัน ถ้า Bitcoin ขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ได้นะ โอ้โห แบบตบมือให้เลยฮะ รีบๆสักทีนะครับ หลายๆคนไหนใครอยากที่จะให้ Bitcoin หลุดแล้วบ้างฮะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ อ่า แล้วจะบอกว่าถ้า Bitcoin หลุดแล้วเนี่ยนะครับ เรานะครับบอกเลยว่า รถเนี่ยนะครับ น้ำมันหมดเนี่ยไม่ต้องเติมแล้วนะครับ ซื้อคันใหม่เลยเนาะใช่ไหมนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็น เป็น อ่า เป็น Bitcoin นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหลัก ซึ่งมันจะส่งผลต่อเหรียญต่างๆครับ ก็คืออะไรครับ Ethereum ส่งผลต่อ Ethereum นะครับ ส่งผลต่อ Ethereum ซึ่ง Ethereum เนี่ยนะครับ ก็คือผมเนี่ยพานักเรียนเนี่ย buy มาตั้งแต่ราคาข้างล่างฝั่งนี้แล้วนะครับ ก็คือดีดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ buy มาซ้ำอีกทีนึงเมื่อวานนี้ครับ ตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ปัจจุบันนี่คือบวกอยู่ ซึ่ง target ถัดไปของ Ethereum ใน Time Frame Day เนี่ยนะครับ สามารถวิ่งขึ้นไปนะครับ ถึงราคา หนึ่งหมื่นเก้า เอ้ย หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะครับ นี่คือ Ethereum นะ ฉะนั้นคือเนี่ยครับ ก็คือ Bitcoin ดันขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บ Ethereum จะดันแรงขึ้นกว่าเดิมครับ Bitcoin ดันสูงเท่าไหร่ Ethereum จะวิ่งแรงกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากหนึ่ง Ethereum ราคามันถูกด้วยแหละนะครับ แล้วก็อ่าหลักๆคือจะเป็นราคาถูก พอราคาถูกมันทำให้การขยับเนี่ย เอาคิดง่ายๆแล้วกัน ตอนที่ราคามันร่วงมา แปดร้อย ดอลลาร์ เนี่ย แปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ทุกคนดูนะ มันขยับมากี่เปอร์เซ็นต์นะนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะราคามันถูกไง ฉะนั้นคืออย่าง อย่าง Matic เนี่ย น่าจะขึ้นหลายๆเป็นร้อย เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู Matic อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เนี่ย ก็คือถ้า Bitcoin ไปอีกปุ๊บเนี่ยนะครับ เหรียญ Ethereum เนี่ยก็จะขึ้นอีกนะครับ target ไปอีกไปยาวเลย ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน อ่ะนะครับ นี่ที่ผมวางไว้นะครับ ใน ใน เอ่อ ในของ Time Frame Day นะครับ ซึ่งปัจจุบันอ่ะ คล้ายๆกันเลยนะครับ ปัจจุบันคล้ายๆกันเลย ก็คือเนี่ยมันติด demand เห็นไหม ถ้า demand เนี้ยยันแล้วไปต่อได้ โอ้โห แบบสวยๆครับ ผมแบบอยากให้มันอยู่แล้วก็ไปต่อจริงๆนะครับ ทุกคนจะได้หลุดหลุดกันสักทีเนาะนะครับ หลายๆคนเนี่ยทั้งลูกเพจด้วยทั้งพี่ๆทุกคนเนี่ยนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าคนที่เล่นอยู่ในตลาดเนี้ยนะครับ จะได้หลุดดอย หลังจากที่หลุดเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับ จะได้กลับมามีสภาวะจิตใจในการเทรดเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็อยากให้ใช้เวลาช่วงนี้นะครับ มาศึกษาเทคนิคเพิ่มเติมนะนะครับ ซึ่งผมก็ฝากไว้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาศึกษานะครับเทคนิคเพิ่มเติมก็ฝากสำหรับใครที่สนใจก็เนี่ยผมฝากคอร์ส Ultimate ไว้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากจะศึกษาเทคนิคเต็มที่เลยเพิ่มเติมนะครับ อยากได้จุดเข้าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ว่าวิเคราะห์แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากลับตัวตรงไหนไม่กลับตัวตรงไหนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับอ่ะทีนี้นะครับผมมีที่เรื่องเป็นแบบนี้เลย ที่เรามาดู Matic กันบ้างครับอ่ะมาดู Matic กันนะครับ ซึ่ง Matic เนี่ยนะครับอ่ะมาดูกัน Matic เนี่ยใกล้เคียงกับ Ethereum เลย แต่ว่าการขึ้นของเขาอ่ะจาก ศูนย์จุดสามหนึ่ง เนี่ยนะครับอ่ะขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือมหาศาลจริงๆ แล้วผมจะบอกว่า target ถัดไปเนี่ยของ Matic เนี่ยนะครับอาจจะ day เนี่ยอาจจะดูไม่ได้ละ คือมันจะวิ่งมาที่ประมาณคาดการณ์นะครับคือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสองเก้า นี่คือคาดการณ์ของ Matic นะที่จะขึ้นมาได้นะครับ ถ้า Bitcoin วิ่งต่อนะครับ Bitcoin วิ่งต่อปุ๊บ Matic Ethereum ทุกเหรียญจะดันขึ้นต่ออีกเลย ซึ่งถ้า Matic จะย่อเนี่ยนะครับเขาจะย่อกลับมาที่บริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่า Bitcoin ย่อลึกแค่ไหน ถ้า Bitcoin ย่อลึกเขาก็จะย่อลึกตามเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีจุดนี้แหละที่ผมรอนะครับอันแรก แต่โดยปกติแล้วเนี่ย Matic เนี่ยถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับเอ่อผมจะต้องรอให้ Bitcoin มันพักจริงๆก่อนนะครับ ให้มันชัวร์ก่อน แล้วค่อยมาหาเหรียญเล็กเข้า เพราะว่าถ้า Bitcoin ยังไม่พัก เรามาเข้าเหรียญเล็กเนี่ยเดี๋ยวอาจจะโดน control ได้นะครับ ฉะนั้นคือวิธีการเทรดของผมผมจะดู Bitcoin เป็นหลักก่อน แล้วก็มาดูเหรียญเล็กทีหลังนะครับ ประมาณนั้นเป็นต้นเนาะนะครับ ส่วน Matic เนี่ยนะครับก็มารอรับข้างล่างตรงนี้ชุดนี้เหมือนเดิมเลย ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับ กับอีกชุดหนึ่งถ้าลงลึกจะจัดเลยนะครับ ก็จะกลับมาที่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้า นะครับช่วงช่วงประมาณนี้นะครับ ผมในสำหรับ Matic นะ ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าให้ราคาเนี่ยมัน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 ไปต่อนะนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไง ขอให้ราคา demand มันดันอยู่เหอะ ถ้ามันดันอยู่เนี่ยนะครับ ก็ไปต่อยาวๆเลยนะครับ ขอให้ดันอยู่ ขอให้ดันอยู่ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะ ยาวๆ ยาวๆ นะครับผม โอเคเนาะ แล้วก็ผมผมผมฝากอีกอย่างแล้วกันเนาะนะครับเรื่องของ money management นะครับ money management นี่แหละจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีพอร์ตนะครับโตขึ้นได้แล้วก็มีความเสี่ยงควบคุมความเสี่ยงได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาศึกษานะครับการเทรดมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งปัจจัยพื้นฐาน fundamental หรือว่า technical นะครับก็ศึกษาได้ขอให้ขอให้มีความรู้เรื่องการเทรดแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากให้ทุกคนเนี่ยครับถ้าใครก็ตามที่อยากที่จะมี อยากที่จะมี skill การเทรดอะแบบเทรด spot ก็ได้ future ก็ได้อะผมอยากให้ทุกทุกคนอะเรามาศึกษา future อย่างเดียวเลยนะครับ คือเอาง่ายๆว่าการการศึกษาเทรด future ถ้าทุกคนเทรดได้นะนะครับทั้งขาขึ้นและขาลงอ่ะผมจะบอกว่า spot นี่โคตรง่ายเลยนะครับเพราะว่าศึกษา future ที่ยากกว่า spot ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราผ่านได้อยู่แล้วสบายๆมากเลย ฉะนั้นคือ future เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับโอเคนะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะถามว่าเฮ้ย future เนี่ยมันเป็นเหมือนการพนันเลยนะครับหรือว่ามันแบบพอร์ตแตกเบ้าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอร์ตแตกหรือไม่แตกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราเองนี่แหละครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับเราเองนี่แหละนะฮะทีเนี้ยคือเราสามารถควบคุมได้นะ future การเทรดเนี่ยมันเหมือนกันครับมันเหมือนกับ spot เลยนะครับมันขึ้นอยู่กับการจำกัดความเสี่ยงของเรานี่แหละมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยครับเราอยากจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยขึ้นอยู่กับเราเราอยากที่จะให้พอร์ตแตกหรือไม่แตกก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับเพราะเราควบคุมเองได้หมดทุกอย่างฉะนั้นนะครับการเทรดเราสามารถควบคุมได้นะครับก็คือการควบคุมตัวเองนั่นแหละเราไม่ควบคุมตลาดไม่ได้แต่เราควบคุมตัวเองได้ฉะนั้นคือนี่นะครับที่ผมอยากจะให้กับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการศึกษาเทคนิคเพิ่มเติมแบบจริงจังเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับกับ The Ultimate Crypto Trading นะครับโอเคนะนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากที่จะติดตามช่องทางต่างๆของ Mixer นะครับก็สามารถที่จะติดตามได้ที่เพจ Facebook นะครับ Mixer การลงทุนแห่งอนาคตนะครับกดไลค์แล้วก็กด follower กันไว้ได้เลยนะครับเพราะผมจะมีไลฟ์เดี๋ยววันนี้ผมก็มีไลฟ์นะครับตอนสองทุ่มนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาทักทายกันได้มาขอขอขอเหรียญเทรดกันได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือ TikTok นะครับอย่าลืมที่จะติดตามไปด้วยนะนะครับเป็นวิเคราะห์บทวิเคราะห์แบบเร็วๆแบบสำหรับคนที่แบบชอบชอบแบบทางลัดเร็วๆเงี้ยก็เข้ามาที่ TikTok ได้เนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ